นี่ตอนนี้
ให้พี่เต๋าทำงานทีนี้
เราก็มาอยู่ที่ แต่แน่ น้ำตกเหวสุวัต มาผิดทาง
พี่การบอกว่าไม่ต้องเปิดแล้ว GPS อะ
เป้าหมายคือผาตอมใจมาตรงนี้ก่อนก็มาเก็บ
คือตอนนี้กูนี่ตอมใจไม่ใช่หมา
อันนี้ห้ามลงเหรอ
เราต้องขับย้อนไปไกลไหม
ประมาณ
อยู่
15-18 โล
โอ้ย2 วันเอง
นี้ที่จอดรถตรงนี้นะแล้วก็เดินลงมา ทางลงห้ามบินโดรน จากตรงนี้ได้ยินเสียงน้ำตก ชัดมาก
บอกทางเลยเสา
ฮะ
5 เมตรเองมึงลงดิ
ตอนนี้อยู่สถานการณ์อยู่ในปลอดภัย
ถ่ายลงสุดถ่าย ถ้าถ่ายอยู่
แข่งกับพี่เต๋าคนละช่อง
โอ้โห
ถ่ายเก็บไว้
แต่ช่วงผมก็ไม่อยากจะถ่ายต่อละ
ไม่ถ่ายให้เขาหน่อยเขาจะถ่ายมือถือ
นี่คือทาง ที่เราจะเดินลงไป น้ำตก นี่ เดินง่ายนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ แต่วันนี้เป็นวันหยุดยาว
ต่อ
นี่จะอยู่ นี่ฮะอยู่ตรงนี้ก็จะมองเห็นน้ำตก
นี่ก็ว่าอะไร
โอ้ น้ำตกแรง นี่ นี่คือน้ำตกเหวสุวัต น้ำเยอะนะช่วงนี้ กำลังเข้าสู่ฤดูฝน
เรา
น่าเห็นน้ำตกเหวสุวัต ประติมากรรมแห่งสายน้ำลำตะคอง นี่เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดู ว่ามันจะลงไป ได้แค่ไหนนะ บรรยากาศ ทิวทัศน์เขาใหญ่ ช่วงตอนนี้ก็เดือน เข้าต้นเดือนมิถุนายนนะ ทางเดิน เดินง่าย พอเดินมาถึงจุดนี้ก็ จะต้องเดินลงบันไดไปอีก
เรื่องเด้อตรงเนี้ยตา
นี่บันได เพราะว่าระยะทางประมาณ200 เมตร นะ เดินก็ เสียวๆหน่อย แต่เดินง่าย ธรรมชาติ ข้างทางก็จะเป็น ป่าไผ่
แล้วก็ ไป
อ่ะ นี่ฮะ สภาพทาง เราจะเดินลงไปสู่ ด้านล่าง จุดที่ใกล้กับ น้ำตก มากที่สุดนะครับ ก็เดินลงมาดู น้ำตกที่นี่ห้ามเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะฮะเพราะว่า โอ้ นี่ สวย สวย เราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะ โอ้ลื่น นี่บรรยากาศ หน้าม่านน้ำตกนะ โอ้ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทาน สวย ล่องแก่นนี้น่าจะสนุกมาตรงนี้ ฟ้า นี่เป็น ภาพ น้ำไหลเชี่ยว สวยงาม หลังจากเดินลง ขากลับต้องเดินขึ้น
เหนื่อยไหม
นี่
ไม่เหนื่อยแล้วค่ะ
นี่ไปแล้ว ดูว่าต่อไป เราจะไปจุดไหนในเขาใหญ่นะฮะ ไปดู